Entertainment Complex นะ อีก สาม สัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวกระทรวงการคลังจะเสนอครม.นะคะอนุมัติกฎหมาย Entertainment Complex ค่ะ หลังจาก สิบหก หน่วยงานเห็นพ้องว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจากการลงทุนใหม่นะคะประมาณ สามถึงห้าหมื่นล้านบาทค่ะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังนะคะก็เล่าถึงความคืบหน้าโครงการ Entertainment Complex ค่ะท่านบอกว่าตอนนี้ทั้ง สิบหก หน่วยงานส่งความเห็นเข้ามาครบและหลังจากนี้เดี๋ยวจะสรุปรวบรวมความเห็นแล้วเดินหน้าจัดทำกฎหมายเสนอที่ประชุมครม.ให้พิจารณาได้ภายใน สามถึงสี่ สัปดาห์นะคะก็ยอมรับว่าความเห็นจากทั้ง สิบหก หน่วยงานเนี่ยมีความหลากหลายเหลือเกินมิติทางเศรษฐกิจทุกฝ่ายก็เห็นตรงกันว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตได้แต่มิติที่เป็นห่วงทางสังคมไงฮะคือก็ต้องยอมรับว่ามันคืออบายมุขอะถูกไหมดังนั้นเสนอให้มีกลไกเข้ามาคุ้มครองประชาชนจากความเสี่ยงของการพนันรวมถึงพิจารณากฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องซึ่งหลังเสนอครม.เห็นชอบแล้วค่ะก็จะส่งไปยังกฤษฎีกาเพื่อตรวจสอบและเสนอสภาผู้แทนราษฎรต่อไปเบื้องต้นนะคะประเมินว่าโครงการนี้จะทำให้เกิดเม็ดเงินลงทุนใหม่ประมาณ
ครับ
สามถึงห้าหมื่นล้านบาทโดยจะต้องเป็นการลงทุนขนาดใหญ่มีการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมและมีส่วนที่เป็นคาสิโนไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โครงการค่ะ